สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวก่องก๋อยมาปลูกเถียงนะครับเด้อ เถียงน้อยมาผู้เดียวครับ เฮ็ดผู้เดียว ก็เลยได้หนูท้องขาวครับผม นี่ครับผม หนูท้องขาวครับผม ของหน้าก่อน สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวก่องก๋อยมานานะครับเด้อ สวัสดี FC สวัสดีปีใหม่ครับผม บ่าวก่องก๋อยมาเฮ็ดเถียงน้อยครับผม ใส่กับพร้อมพี่น้อง กับผ้า ได้หนูท้องขาวครับผม สองตัวครับผม นี่ครับ บ่าวก่องก๋อยว่าสิก้อยหรือสิขั่วดีนอ จังว่า นี่ครับผม นี่ครับ อย่างไงเลยครับผม หนูท้องขาวครับผม นี่ครับ หน้าบ่าวก่องก๋อยเองครับผม ใส่กับผ้าพร้อมครับผม กับบ่าวก่องก๋อย นี่ครับผม นี่บ่าวก่องก๋อยมาปลูกเถียงครับผม เถียงน้อยครับผม กำลังตั้งโครง เฮ็ดผู้เดียวแล่นขึ้นแล่นลงครับผม นี่ครับ มาไฮ่มานาครับผม สวัสดีปีใหม่เด้อ FC บ่าวก่องก๋อย นี่ครับ ท้องไร่ท้องนาครับผม ครับ บ่าวก่องก๋อยสิลนหนูท้องขาวกินข้าวเช้าก่อนครับผม ก้อยเอาบ่ จังว่าผมว่า ก้อยใส่หมูแดงบ่ จังว่า ลูกเมียเพิ่นกะสังสรรค์ปีใหม่กันอยู่บ้านหมดนะครับ ผมบัดมักศิลปินเดี่ยวครับผม มักโดดเดี่ยว บ่มักความวุ่นวายครับผม บ่าวก่องก๋อยก็เลยมานามาเฮ็ดเถียงน้อย เถียงน้อยที่ตัวนี้ก็บ่าวก่องก๋อย มันผุเบิดแล้วครับผม นี่เห็นบ่ ปลวกครับผม ปลวก มันมุงหญ้าครับผม มันน่ะบ่เป็นตาอยู่ ผมสิเฮ็ดใหม่ครับผม นี่ครับหนูท้องขาวครับผม ถ้าผมสิจังไรกิน จักสิก้อยจักสิขัว ตอนรุ่นเอาทำนี่ก็นกพี่น้องเนาะ ครับ เอาก้อยสิก้อยเลยครับพี่น้อง มาหน้าผู้เดียวครับผม เอาก้อยสิก้อยก่อนบาด จนใหม่พี่น้องเอ้ย ใส่หม้อเลยพี่น้องเอ้ย หม้อผีสิงคือบ้านนะพี่น้อง FC บ่าวก่องก๋อย โอ้ยมันแห้งพี่น้องเอ้ย หนูป่ามันบ่คือหนูเลี้ยงพี่น้อง หนูเลี้ยงมันแบบบ่แซ่บพี่น้อง หนูป่ามันแบบแซ่บ คือกับผ้าพาของผมทีละพอมัน บ่าวก่องก๋อยก็มักหากินแบบบ้านๆครับผม ธรรมชาติบ้านเฮา ธรรมชาติบ้านเรา เกลือใส่จักหน่อยก่อนพี่น้อง ใส่ไรอย่ามันเข้มพี่น้องเอ้ย โอ้บ่าวก่องก๋อยว่าสิไปหาหมูแดงก่อนพี่น้อง บ่มีมือถือกล้องเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแป๊บเดียวเด้อครับเด้อ เดี๋ยวบ่าวก่อยไปเอาหมูแดงก่อนครับผม นี่ครับผม เรียบร้อยแล้วครับ หมูแดงครับผม หมูแดงกัดครับผม แล้วก็ขั่วลงก่อนครับผม บ่ได้เตรียมของมาหลายเลยพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยได้มาหน้าที่ละ ทำงานกอมัน เห็นบ่ล่ะพี่น้อง ตื่นมืดผดประจักษ์คือเนาะ ของผมก็ได้ เห็นหมูแดงไต่บ่ล่ะพี่น้อง หมูแดงกับมันกัด มากัดคนเนาะพี่น้องเนาะ ใส่น้ำปลาแดกอีกหน่อยครับผม ผงนัวครับผม ผงนัว ผงนัว พี่น้องเอ้ย ผงนัวใส่หมดเลยครับผม คนก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ผ่านบ่เนาะมันเนาะ โอ้ เต็มหม้อเลยพี่น้อง พู้น พู้น เห็นมดแดงไต่บ่ล่ะพี่น้อง ก้อยหนูท้องขาวครับผม ก่องก๋อยมาเฮ็ดกระต๊อบน้อยผู้เดียวครับผม คือจะเข้มดวงเนาะ บ้านเฮา ตามท้องไร่ท้องนาครับผม นี่ดวงเนี่ยพี่น้อง เข้มเลิกพี่น้องเอ้ย คันเข้มเลิกเอาน้ำใส่จักหน่อย เบิ่งตอนกินเด้อครับเด้อบัดเด้อ เนาะ เบิ่งตอนกินเด้อพี่น้องบัดเด้อ เอฟซี บ่าวก่องก๋อย แจ้งมาเนาะครับ หาพื้นที่เหมาะๆ กันครับผม แดงยังไต่อยู่พี่น้องเอ้ย ธรรมชาติอีสานบ้านเฮาเนาะ ครับผม เท่ได้พี่น้องบัด โอ้ โอ้ย ยังไต่ ยังไต่อยู่พี่น้องเอ้ย ตัวบุดพี่น้องเอ้ย โทษหลายๆ เลยครับพี่น้อง ถอดตัวบุดก่อน สวัสดีครับ มาครับ FC บ่าวก่องก๋อย มาแซ่บๆนำกันกับขั่วหนูท้องขาวครับผม มดแดงยังไต่อยู่ครับผม ตามท้องไร่ท้องนาครับผม ปลาก็มีแน่อยู่ครับผม บ่ได้ตึก ไม้มันหลายครับผม มาครับ คำแรกแหกหมานครับผม ใส่มดแดงรวมกับส้มจ่อยพี่น้องเอ้ย ผักหญ้าก็มีพี่น้อง บ่าวก่อยมาหน้าแต่เช้า มาเฮ็ดกระต๊อบน้อยครับผม อนาคตบ่าวก่อยก็ว่าในใจ ลูกเต้าเรียนจบเบิด บ่าวก่อยว่าสิมานอนไฮ่นอนนาปลูกผักปลูกหญ้าขายครับผม จักยามใดสิมีเงินเจาะบาดาลครับผม ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เพิ่นว่า โอ้ย ขายได้เงินครับ ได้เงินหลายครับผม หมวดเพิ่นขายกัน เพิ่นมีข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ครับผม มา มา ฮะ เฮาลงคลิปเอ้ย กินข้าวเอ้ย หมู่ครับผม เพิ่นมาเนี่ย มาเลี้ยงควาย หมู่แต่ของเรียนกัน แต่มัธยมนะครับผม มีแต่หัวกระเทียมก็เลยแก้ม ปิ้งข้างเสียงหน่อยครับผม ใส่หมูแดงหลาย ผสมแห้งเกินไปพี่น้อง หอมก็มีแต่หอมเปรย์อย่างเดียว ผักชีไปเรื่อย ผมเอาหน้าจะเจ้า ไม่ได้ซื้อหยังมาเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ซื้อหัวหอมหัวบัวมาเลยครับผม เอาส่ำนี้เนาะครับ FC บ่าวก่องก๋อย ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวก่องก๋อยด้วยครับเด้อขอสวัสดีครับ